ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ธนาชาติและครอบครัวสมอไทยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มาจากไหนกันคะ
จังหวัดสระบุรีครับ
วันนี้ทั้งครอบครัวมารับรถเป็นอะไรนะคะพี่
ครับวันนี้มารับรถ TOYOTA ALTIS ครับ ALTIS 1.6G ครับ
แล้วมาดูเป็นยังไงคะสื่อออกไปกับรถจริงที่เรามาดู
ครับหนึ่งครับก็คือประการแรกเลยคือตัวรถก่อนนะครับตัวรถก็ถือว่าเป็นรถที่ตรงตามที่เราได้ดูในสื่อนะครับใน YouTube นะครับก็มีรายละเอียดนะครับการเก็บรายละเอียดการ ลักษณะของการเอาใจใส่ในเรื่องของรถที่จะมาตั้งวางที่โชว์รูมเนี่ยนะครับถือว่า มีความละเอียดนะครับมีความเอาใจใส่นะครับทำให้รถอยู่ในสภาพที่ว่าเกือบจะเท่ารถใหม่ครับ
ค่ะ
นะครับและได้มาเห็นการบริหารจัดการของ
ค่ะ
TR Car นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจุดต่างๆในเรื่องของการเก็บรายละเอียดนะครับตามขั้นตอนต่างๆก่อนที่จะเอารถมาจอดนะครับเพื่อขายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีความประทับใจว่า มีการเอาใจใส่นะครับแล้วก็มีขั้นตอนที่เป็นไปตามลำดับนะครับ
คุณแม่คะตอนเข้ามาโชว์รูม
ค่ะ
TR Car แล้วอะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ตามความต้องการของเราไหมคะ ที่ว่าคำว่ารถมือสอง
ได้ค่ะ ได้เกินคาดค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเกินคาดกว่าที่เราไปดูเต็นท์ทั่วไปนะคะ เพราะว่ามันเป็นรถเหมือนสภาพเกือบร้อยเลยอะ
ค่ะ ค่ะ
ที่แม่ดูนะคะ
แล้วการบริการล่ะคะคุณแม่
เยี่ยม <chuckles> เยี่ยม เยี่ยมเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
ตรงนี้ถือว่าครบครันคำว่ารถมือสอง
ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ยิ่งค่ะเกินร้อย <laughs>
ครับได้ การติดต่อประสานงานนะครับการติดตามลูกค้านะครับเอาใจใส่ถือว่าดีครับอยู่ในคุณภาพที่ดีมากครับ
ค่ะ ความมั่นใจตรงนี้ พอจะบอกเพื่อนๆหรือว่าใครที่กำลังมองหารถมือสองไหมคะ
ได้ค่ะแต่พี่
ก็คงต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับ
ค่ะ
ได้เห็นเรื่องการบริการนะเรื่องการให้รายละเอียดต่างๆนะคำแนะนำแล้วนะครับ
ค่ะ
รวมถึงเรามาเห็นด้วยตาแล้วนะครับการทำงานของ TR Car นะครับในทุกฝ่ายเนี่ยนะครับก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่านะครับ
ค่ะ
ให้เรามีความมั่นใจนะครับแล้วให้เราได้เรียนรู้ด้วยนะครับเราสงสัยตรงไหนถามได้ตลอดนะครับถามได้ทุกอย่าง
ค่ะ
เพราะนั้น ก็ไม่ควรจะลังเลนะครับเพราะควรจะเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องของการที่ว่ามาซื้อรถนะในกรุงเทพนะครับหรือปริมณฑลแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเสี่ยงไม่เหมือนรถตามต่างจังหวัดที่เป็นรถบ้านอะไรเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคงจะเปลี่ยนความตั้งใจนะครับเพราะว่า รถในกรุงเทพเนี่ยครับก็มีคุณภาพนะครับมีคุณภาพแล้วก็มีการบริการที่ดีนะครับ
ค่ะ
ที่ดีแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยนะครับมีความมั่นใจได้เป็นอย่างมากครับ
วันนั้นเราจัดไฟแนนซ์คือตอน 4 โมงเย็น
ครับ
ใช่ไหมคะ พอวันถัดไปก็คืออนุมัติแล้ว
ผ่านอนุมัติ
ครับ
ใช่ไหมคะ
เลยค่ะ ใช่
ค่ะ ตรงนี้ก็คือรวดเร็วทันใจดีไหมคะ
ครับถือว่าเป็นการดำเนินการที่ว่าใช้เวลาสั้นมากนะครับรวดเร็วนะครับเพราะว่าตัวเซลล์เองจริงๆที่มาก็บอกว่าประมาณ2วันนะครับโดยหลักแล้วเนี่ยแต่นี่ประมาณใช้เวลาประมาณวันเดียว
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับวันเดียวก็มีแจ้งเข้ามาเลยครับ
ค่ะ ว่าสินเชื่อของท่านได้รับอนุมัติแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสาวน้อยชื่ออะไรคะ
ชื่อปามี่ค่ะ
น้องปามี่ น้องปามี่มาจากไหนคะ
มาจากสระบุรีค่ะ
สระบุรีโอ้โหมาไกลเลยตอนนี้น้องปามี่มาทำอะไรที่ทีอาคาคะ
มารับรถใหม่ค่ะ
มารับรถใหม่ รับรถ แบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้น้องปามี่วันนั้นมาดูรถกับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายชอบมากไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
ค่ะน้องปามี่บอกท่านผู้ชมที่กำลังดูเราอยู่ตอนนี้เรากำลังถ่ายวิดีโอกันอยู่น้องปามี่บอกว่าใครที่สนใจรถมือสองให้มาที่ไหนดีคะ
มาที่
ที่
อาคารค่ะ
โอ้มาที่ TR Car เลยใช่ไหมคะแล้วจะได้รถ สวยๆกลับไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
บอกท่านผู้ชมหน่อยดีกว่าว่า วันนี้ TR Car อยู่ที่ไหนเอ่ย
เสรีไทย 73
เสรีไทย 73 ถ้าคนไหน อยากจะมาซื้อรถมือสองเราต้องมาที่อะไรนะ
ที่ อาคาร
ทีอาคานะคะวันนี้นะคะสาวน้อยคนนี้มาจากสระบุรีบอกว่าอยากจะมารีวิวรถด้วยใช่ไหมคะอยากจะมาออก
ค่ะ
YouTube กับช่อง TR Car ของเรานะคะอนาคตนะคะน้องปามี่ต้องได้มารีวิวรถกับเราแน่นอนเลยวันนี้อาจจะพูดน้อยไปนิดนึงใช่ไหมคะแต่ว่า
อืม
รถสวยคุณภาพดีต้อง
เออ
ทีอะไรนะคะ
ที่อาคาร
TR ค่ะโอเค bye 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 ให้กล้องก่อน bye bye